สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ก็จะมาเล่นเกมปลูกสวนนะทุกคน <laughs> เกมนี้ก็กำลังฮิตนะทุกคน ก็คือพี่อ่ะก็ได้ปลูกผักอ่ะเยอะแล้วนะทุกคน เนี่ยปลูกสตรอเบอรี่ไม้ไผ่แล้วก็บลูเบอรี่เนี่ยทุกคนแครอทก็ปลูกไปแล้วทุกคน นี่ก็เก็บแบบนี้ไปเลยนะทุกคนเฮ้ยเพื่อนทำอะไรอ่ะ นี่ทุกคนเนี่ยก็เก็บแบบนี้ กดตรงที่มันเป็นรูปมืออ่ะทุกคน เก็บไปเรื่อยๆ เก็บเสร็จแล้วก็ไปขายนะทุกคน คือเขาบอกว่าอะไรเนี่ย แพงมาก พี่ยามบอกว่าแพงมากคนโอเค ปั้นต้องลอง ฮะ ลองอะไรอ่ะทุกคน
Hello, hello.
นี่อันนี้คือที่ซื้อผลไม้นะทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้ ไม่ใช่สิ ที่ซื้อที่ปลูกอ่ะ นี่ซื้ออันนี้ไปเลยทุกคน อันนี้อะไรนะ อะไรนะ ข้าวโพดเหรอ หมดไปละ นี่บลูเบอรี่นะทุกคน นี่ก็เป็นของขายทั้งหมด ไม่ใช่สิ ของปลูกนะทุกคน จะไปปลูก ปลูกผักกัน ผักผลไม้นะทุกคน นี่บลูเบอรี่วางตัวนี้ไปเลย นี่ แล้วก็อันนี้อะไรไม่รู้ทุกคน สับปะรดเหรอ หรือว่าข้าวโพด อะไรไม่รู้ทุกคน ปลูกไปก่อน นี่ แล้วก็เก็บ อันนี้เป็น tomato นะทุกคน มะเขือเทศ เฮ้ยทุกคน สตรอเบอรี่ทองคำ บลูเบอรี่ทอง แบบเบิ่มเบิ่ม ใช่ อะไรอ่ะ นี่คือทุกคน สตรอเบอรี่ทอง พี่ยาม
Welcome.
พี่ยามมาดูสวนเรานะทุกคน นี่ ก็เก็บไป เพลินๆทุกคน เพลินมาก สุดๆ เก็บบลูเบอรี่ สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ and บลูเบอรี่ เฮ้ย สตรอเบอรี่ and บลูเบอรี่ โอ้โหไม่มีอะไรมากทุกคนเกมนี้ก็แค่ ปลูกผักเอาไปขายซื้อที่ปลูก ซื้อเมล็ด แล้วก็ไปปลูกแล้วก็เก็บไปขายเหมือนเดิมทุกคนนี่ เกมนี้ก็ซ้ำๆเดิม อุ้ย พี่อาร์มเขาถือ อะไรไม่รู้ทุกคนสีทองทอง แล้วเขาก็ให้พี่นะทุกคน ให้กันได้ด้วยเหรอในเกมนี้ อันนี้คือเพื่อนเรานะทุกคน อู้บลูเบอรี่
Hello, hello.
มาซื้อ เมล็ดกันดีกว่าเมล็ดไปปลูก ซื้ออะไรดียังไม่มีอะไรดีขายเลย กลับไปฟาร์มตัวเองเถอะทุกคน ฟาร์มพี่ก็จะอยู่ใกล้ๆที่ขาย นี่เราจะเอา แอปเปิลทองนะทุกคนที่พี่อาร์มให้มา
Hello, hello.
เดี๋ยว ดูซิว่ามีอะไรขายไหม ไม่มีแล้วทุกคน งั้นซื้อ tomato ดีกว่าบลูเบอรี่ด้วยทุกคนสตรอเบอรี่ด้วย แครอท เหมาให้หมดเลยอ่ะทุกคน <laughs> เหมาให้หมดเลย มันน่าจะขายไม่ได้ เดี๋ยวปลูกแครอทก่อนทุกคนตรงนี้จะต้องแบบเน้นๆ นี่ตรงนี้ก็ปลูกเป็น tomato นะ ตรงนี้ก็สตรอเบอรี่บลูเบอรี่นะทุกคนบลูเบอรี่ ตรงนี้อะไรอีกสตรอเบอรี่เอาไปขายดีกว่าทุกคน ไม่เอาไปขายอะเอาไปให้พี่อาร์มสตรอเบอรี่นี้ฉ่ำๆเลยทุกคน อะไร นี่พี่อาร์มรับซะด้วยทุกคน <laughs> สตรอเบอรี่ที่กำลังฉ่ำๆนะทุกคน อ่ะแวะกลับมาที่สวนของเราอีกที ก็เติบโตแล้ว ก็เก็บไปขายเหมือนเดิม แค่นั้นทุกคนไม่มีอะไรมากเลย พี่อาร์มมา พี่อาร์ม หยิบแอปเปิลทองจะมาให้พี่อีกแล้วเหรอเนี่ย ไหนอะทุกคน ไม่เห็นมีเลย ก็ คงต้องเก็บ ไปขาย อุ้ย อ้าว เก็บอีกแล้ว tomato นี่เก็บ เอาไปให้พี่อาร์มอีกดีกว่าทุกคน tomato นี้กำลัง เปรี้ยวๆหวานๆอยู่นะทุกคน ไหนพี่อาร์ม พี่อาร์มอยู่ตรงนั้น เดินไปหาพี่อาร์มกัน นี่ tomato ที่กำลัง อร่อยอร่อยหวานหวานเปรี้ยวๆเลยสตรอเบอรี่สุดหวานสุดฉ่ำสุดเปรี้ยวด้วย
Hello, hello.
มาทุกคนมาซื้อเมล็ดอีกกัน เมล็ดมันก็ มีแค่นี้เนี่ย คือแบบ มันยังไม่ restock นะ
Hello.
เมื่อกี้มันเหลืออีกนิดนึงมันถึงจะ restock ประมาณ13วิอะ แอปเปิลทองคำมันขายไม่ได้ ทำไม ถึงขายไม่ได้ น่าจะเก็บไว้ งั้นเก็บไว้ <laughs> โอเค ก็คือขายไม่ได้ใช่ไหม นั่นแหละ โอเคทุกคน พี่ก็จะบอกค่ะว่าไปเล่นบีกก่อนนะคะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย